สวัสดีครับนะฮะพบกับผมทางช่องศิลป์เกษตรนะครับ นะพอดีวันนี้ เจ้าของลูกหมูนะครับเขามารับไปแล้วนะครับนะลูกหมูเพิ่งครบ1 เดือนเต็มวันนี้พอดีนะครับพอดีทางเจ้าของหมูเขาอยากได้นะครับก็เลย รีบมารับวันนี้เพิ่งจะจับให้เมื่อกี้เองนะครับนี่น้องรวยนะ รวยๆกินลูกกินนะครับ พอดีก็ปล่อยเฮงๆเข้ามาด้วยนะปล่อยเฮงๆเข้ามาหาแต่ ช่วงเขากำลังติดสัตว์นะครับนี่กำลังพังรั้วใหญ่เลยเนี่ยนะฮะ เฮงเอ้ย <laughs> รวยรวย นะครับ นะหมูฝั่งนู้นจะเป็นพันธุ์หน้ายาวนะครับเป็นพันธุ์หน้ายาวก็กำลังหิวนะ เฮงทำอะไรเฮงไปดูฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ ก็ เพิ่งปล่อยหมูลูกหมู3 ตัว นะครับหมู3 ตัว ให้กับเจ้าของใหม่เข้าไปเมื่อกี้นี่นะครับ ลูกๆก็มาดูด้วยก็ร้องไห้เพิ่งจะทำ ธุรกิจหมูใหม่ๆก็ปล่อยลูกหมูไปก็ ลูกๆก็เสียดายนะครับกำลังน่ารักนะครับ1 เดือนเต็มวันนี้พอดีนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์เลือดสูงนะครับ พ่อพันธุ์เลือดสูงน้องสำลิดนะครับสำลิดสำเร็จฝั่งนู้นนะ ครับเฮงๆรวยๆก็ อยู่กับเรามา1 ปีนะครับ1 ปีเต็มแล้วนะครับ เราเกิดวันที่10 ตุลา นะครับก็1 ปี 1 ปีกว่าๆนะครับ โอ้ย นะครับนู่นน้องๆรวยๆนะเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งลุกเฮงเอ้ย เฮงนะครับเขาติดสัตว์ไป พักใหญ่เหมือนกันนะตั้งแต่เอา แยกเขาแยกออกจากลูกแยกออกจากน้องรวยๆนะครับก็ติดสัตว์พักหนึ่งนะครับก็ พอดีเอาลูกเขาไปก็เลยปล่อยพ่อเขาเข้ามาแต่ว่าจะให้มาอยู่เป็นเพื่อนนะกลัวแม่เขาจะ ลำบากนะ ก็ ต้องดูไปนะครับ เฮงเฮงใจร้อนเฮงใจร้อน รวยๆรวยก็กินอาหารอยู่นะครับแล้วก็ คงเดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะคิดถึงลูกแหละนะครับแล้วก็พังรั้วจะเข้าไปหากันอยู่เรื่อยนะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะพอเอาลูกเขาเข้าไปก็เลย เริ่ม เป็นสั้นละเองนะครับ เรื่อยๆนะกินไปก่อนลูกกินไปก่อนเดี๋ยวพ่อทำอาหารให้ นะครับคลิปนี้ก็ให้ดูนะครับปฏิกิริยาการช่วงที่เขาเอา แยกลูกเขาออกไปใหม่ๆนะครับ พอดีลูกค้าเขามารับไปแล้วนะครับก็เลยให้ ดูเพราะเราพังรั้วจากฝั่งนู้นนะครับให้ตัวผู้เขาเข้ามาหากันนะครับ เข้ามาก็ นะครับก็จะน้ำเนื้อเราใส่ไว้ให้ฟัดทิ้งหมดเลยนะครับก็คงจะคิดถึงลูกนะ รวยๆลูกรวยๆ และสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ชม แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า จะขายลูกเขาไปนะครับ ทางแม่เขาก็จะ เนี่ยดูเขามีน้ำตาเหมือนกันนะตาแดงๆเหมือนกันนะคิดถึงลูกนะครับ รวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้คนหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มีคนติดตามเข้ามา300กว่านะครับทางช่องศิลป์เกษตรเรานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม